เอา ใกล้เลิกงานแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ รถก็จะเริ่มเร็วขึ้นมาแล้ววันนี้นะครับตอนนี้ก็ 16:31 น.แล้วนะครับโอ้ จากรถช้าๆจะกลายเป็นรถเร็วนะครับพี่น้องนะครับสังเกตให้ดีๆนะครับ โน่นมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว โอ้ยสิ่งมาแล้วคนด้วย
น่าวิบากมัน
มาแล้วพี่น้องเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วเฒ่าแก่สายโหดผมมาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับรถจะเร็วแล้วพี่น้องมาเนี่ย เฒ่าแก่นี่ไม่ได้นะครับเฒ่าแก่เนี่ย น้องเนี่ยห้ามรถช้าครับพี่น้อง ห้ามรถช้าครับ เนี่ยคือห้ามปัดคันเร่งลงเด็ดขาดน้องบอกรถคันนี้นะครับ อย่ากักนะครับทำงานนะครับแต่ว่ามาปุ๊บ จากเอื่อยปุ๊บจะเป็นช้าขึ้นมาทันทีในระดับหนึ่งนะครับนี่ เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่นัดกันครับวันนี้มาแล้ว เฒ่าแก่เหงาอีกแล้วครับอยู่บนรถสอง เอ๊ะ
ไอ้เปียก
ครับ โดนเฒ่าแก่แซว <laughs> แล้วครับ เอ้ย ไปไหนขี่รถไปไหนอีกแล้วโอ้ วันหนึ่งแกมากี่รอบเลยพี่เดียวน้อง3 รอบแล้ววะเนี่ย
เช้า
เที่ยง
เที่ยง
โอ้ย
3 รอบ
ไปแล้วครับเฒ่าแก่เรา นะครับ ไปแล้วไปโน่นไปแล้วไปโน่นแล้ว ชอบครับถนนมันดีครับพี่น้องถนนไอ้ในบ่อนี่ เฒ่าแก่สายโหดเวียทล่าบ้างเวฟบ้างเหลือบีบากแกนะน่าจะเอาบีบากมาเนี่ย
แล้ววันไหนมันถ่ายเฒ่าแก่ขับดูบ้าง
ฮะ ฮะ
ถ่ายแล้วเฒ่าแก่ขับบ้างดิ เฒ่าแก่ขับไว จริง ไวปื้ดเลย
ฮะ
น้องขับไว
เฒ่าแก่แล้วเฒ่าแก่ไม่จับรถอยู่
นะ
เฒ่าแก่ไม่ค่อยจับรถเท่าไหร่ นู่นแหละลูกสาวกลับนู่นแล้ว
ไว้นะ
ตัวแกขับรถเนี่ยโอ้โหเหมือนวัยรุ่นนะพี่น้อง น้องเนี่ย ขัดใจไม่ได้ครับรถช้าไม่ได้เลยนะครับ ถ้าน้องขับนะพี่น้อง <laughs> อันเนี้ย มันจะหมุนมาถึงนี่ <laughs> เชื่อผมเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูสักคลิปนะครับ เฒ่าแก่อายุ60กว่าปีเนี่ย60ปีเนี่ย62เนี่ยนะครับ ว่าขับรถเร็วขนาดไหนเนี่ย ไปแล้วไปเลยไปไหนแล้วบ้านเนี่ย
ที่จริงพื้นนี้มันน่าจะแห้งมันไม่แห้งนะ
มันอยู่สูงเนาะ
ที่แล้วไปแห้งด้านท้าย
แล้วทีเนี้ยยิ่งเละนะพี่เดียว ยิ่งเละนะ
ที่จริงด้านล่างมันต้องเปียก
ครับ
ด้านล่างมันต่ำ
หรือบ่อ ฝั่งนี้ไม่ใช่มันนี่โอ้ยพี่เดียว
นะ
เนี่ยพี่ มันติดคลองไง
ลองไงอ่ะ
เนี่ยคลองน้ำฝั่งนี้อ่ะ
ด้านโน้นก็ตีนะ
โอ้ ไม่รู้แล้ว แต่รู้สึกว่าไอ้ฝั่งเนี้ยอันตรายเหยียบไม่ได้เนี่ย ดูแต่พื้นผิวมันเนี่ย มันไม่แห้งเลยพี่บางๆอ่ะแต่ตัวนู้นยังหนาหนากับ30 เซนนู่น อันนี้15 เซน10 เซนเองอะ
หมูนี่ทิ้ง
ต่อไปผมจะเอาปลาไว้แล้วพี่เดียว เสียของพี่ ปลานิลเนี่ยพลาดแล้วโอ้ยเสียดายปลานิลเนี่ยลุงเนี่ยผมถ่ายรูปไปดู ลูกน้องเอาปลานิลไอ้ที่ว่าตากแห้งให้นะ ปลานิลตัวเล็กนะ
นี่ เดี๋ยวมาทำแป้งกินมั้ง
นั่นแหละปลาแห้งพี่ลูกน้องทำให้ผมเนี่ย เอาให้ผมมาเที่ยงเนี่ยกลับไปนี่จะกิน
ไอ้นั่นทำปลาหวานมาขายทำปลานิลนี่กินอร่อย
อ๋อ
ไอ้คนที่มาอยู่บ้านนาเมื่อก่อนนะ
พี่เขียด
ของผัวเมีย
พี่เขียด
รู้ชื่ออะไร
ซึกขี้เขียด
ของผัวเมีย
สองพ่อเมียพี่เขียดผมเนี่ย
นั่นแหละ ที่บ้านซื้อประจำ
ก็ผมเหมาหอยตลอดนะ
ปลานิลหวาน
ครับ
เอาไม่มีก้างนะ
เขาก้างออกเลย
เอาก้างออกหมด
ว้า
ปลาเบน
อู้น่ากินแท้พี่เดียว
ปลาเล็กนี่เลย
โอ้
อร่อยหวาน
เออ
ซื้อตลอด วันนั้นลืมไอ้นั่นไปตรงนั้นแล้ว
พี่เดียวเห็นหมวกไหมพี่
ไม่เห็นนะ
หมวกผมไปทิ้งไหน ไม่ใช่หมวกโกเบนะไอหมวกไอ้นะไอคอนเวิร์ตนะครับพี่
เมื่อวานซืน ไปตรงนั้นแล้วลืม ที่จริงทำให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ตรงนั้นด้วย
ออกนู่นเหรอ
ไม่กล้าออกมา เจอฝูงนั้น เรียบร้อย เป็น20
โอ้ โอ้อย่างสวยเลยครับพี่ มัน360องศามันเห็นหมดเลยพี่เดียว
อะไร
เนี่ยตอนยืนถ่ายแบบนี้ เห็นทั้งด้านข้างเห็นทั้งด้านไม่ใช่เห็นทั้งด้านเดียวเห็นหมดเลยล่ะอย่างสวยเลยล่ะ เอาเหลืออีก20 นาทีพี่น้อง ชมกันไปเรื่อยเนาะนะครับไปเรื่อยไปเรื่อย เล่นขี้เลนทั้งวันแล้วครับวันนี้พรุ่งนี้ก็ขี้เลนทั้งวันนะครับ
น้องโคกเลน
<laughs> อะไรนะ น้องโคกเลน
น้องโคกที่เลน
น้อง
โมเดล
โมเดล เนี่ย <laughs> โมเดล น้องโคกขี้เลน เนี่ยครับโมเดลนะครับมาแข่งกับไอ้โคกน้องนาโมเดลนะครับของเราก็
ไอ้นี่ไม่มีโคก
ของเรา
ลม
ไม่โคกไม่มี บอ คันโมเดลเลย บอขี้เลนโมเดลเลย ไม่เอาอะ สถานีเราจอดอีกแล้วครับ โอ้ ถ้าฝนตกงานเข้าเลยเนาะพี่เดียวไปไม่ได้นะพี่รถเนี่ย ไอ้ดินแบบนี้ยิ่งติดหนักเลยนะ
นั่นแหละปล่อยนั่นแหละ ไอ้นั่นเก็บปลายดอกก็เรียบร้อยแล้วนั่นนะ
ครับ
ใช่ไหมโกฮิวอ่ะ เมื่อเด็กๆเคยแล้ว
ฮะ
เอารถลงไปในบ่อ
แล้วขึ้นไม่ได้
มองอยู่ๆฝนมาตูมเลย เรียบร้อย เอาสายผูก backhoe หิ้วขึ้นไปให้
อ๋อ
แปลงไงนั่นนะ ความไปนะ
อ๋อ
เปิดต่อไหม รถไถพลิก คนขับตาย
โอ้รถไถนี่อันตรายเหมือนกันนะครับพี่เดียว รถไถไม่ใช่ขับง่ายนะพี่อันตรายนะเขาบอกไง
ได้
เวลามันพลิกมันคว่ำนะพี่เดียว
หลังคา มันยก พลิกเลย
ครับไอ้รถไถนี่ เขาบอกผมหน่อยไม่ใช่ว่าเห็นดันดินดันในไถเกียร์คว่ำง่ายนะครับว่ารถไถนะ
ตอนนั้นพี่เรียน แล้วไอ้ ของบริษัทสองคัน
ครับ
คันที่พลิกกันรถเขาจ้างมารถนอก
อ่า
ของไอ้บริษัทพี่ไปขับ เป็นแล้วนะ ทำบ่อเนี่ย
ครับ
ทำบ่อแห้งนี่บ่อแบบนี้ไม่ต้องใช้แทรกเตอร์
อ่า
ใช้รถไถ เร็วด้วย แล้ววัยรุ่นลูกขับนะ อย่างไอ้พอไอ้หน้านั้นตายเขา ของเนี่ยขับ เราเด็ก
อ่า
สนิทกันด้วยนี่ ตอนเช้าไปโรงเรียนไอ้คอยรถเมล์อยู่แกมาทำงาน
ครับ
ปกติแกจะจอด แล้วก็ยืนคุย
อ่า
จนกว่ารถจะมารถรับส่งมาแล้วแกค่อยเข้าไปทำงาน วันนั้นแกมาแล้วแกรีบ
อ๋อ
แกบอกว่าโอ้วันนี้อยู่คุยไม่ได้เลยวันนี้รีบ รีบ รีบไปทำงาน
อ่า
รู้ตอนเย็นโอ้ ตกบ่อตายเลย ตอน backhoe ฮัทอะ ไอ้คันนู้นหลอนเลย
คันไหน
คันอีกคันนึงขับคู่กันนะ กำลังขับอยู่อะหันไปดูเอ้า รถพลิก
รถไถใหญ่ไถใหญ่ขนาดไหนกี่แรงเนี่ย
ไอ้คันที่พลิกเนี่ย อะไรวะ สีน้ำเงินนะ
ฟอร์ด
ฟอร์ด
ฟอร์ดสมัยก่อนมันแรงตัวพี่คนใช้เยอะตัวเมื่อก่อนฟอร์ดนะ
แล้วไอ้นั่นมันสูงนะกระโดดไม่ได้เลย
อ่า
กระโดดไม่ทันด้วย
มันออกยากเวลารถจะคว่ำนะรถไถมันต้องไง
ล้อมันสูงไปนี่ ที่ว่านั่งเรานั่งอยู่ใน
ครับ
พี่ชอบไปเล่น backhoe
ฮะ
พี่ชอบไปเล่น backhoe แต่รถไถนั่นน่ะตอนนั้นน่ะพี่ขับเป็นเลยนะ
ครับ
ขับไอ้คนขับเขาให้ขับเลยนะ คนขับเขาให้ขับเลยเขามาแล้วเขาก็
ถาม หน่อยพี่เดี๋ยวไอ้ดันยากไหมพี่รถไถมาก่อนนะ มันก็ไม่ยากใช่ไหม
แต่เรายังเด็กเราเล่นซะเยอะไอ้นั่นซะเยอะ
ครับ
เร็วเกิน เหยียบหมดอะ ถ้าไม่มีดปักก็เรียบร้อย
อ่า
น่าออกปั๊มพวงมาลัยเลย
หักเลยวะ
นะ
มันเป็นไร
ก็ขับ เร่ง เหยียบหมดอะ
ปักเลยหัวมันดกนะ
เอาถ้าไม่มีดปักก็ ลองไปข้างหน้าเลย
ว้า แบบนั้นนะเมื่อก่อนนะ
โอ้ยมันวิ่งมันเร็วนั่นนะ
อ๋อ เออผมเห็นเขาทำให้ดูอยู่ เวลาเราขับไปเร็วใช่ไหมพี่ขับไปเร็วปุ๊บแล้วเราปักลงแล้วมันไปดันดินอ่ะแล้วมันยัง ล้อหลังกระโดดขึ้นอ่ะ
เด็กๆด้วยอันตราย
อืม นี่ก็คือมุมมองการทำงานนะครับ360องศานะครับกับพี่เดียวเนาะนะครับนี่อย่างสวยเลยครับภาพนะครับมุมมอง360องศานะครับ ของรถโกเบนะครับ SK140LC SUPERXM เนาะรุ่น8นะครับเนี่ยครับคือมุมมองนะครับ นี่สวยครับมุมมองการทำงานเนาะ นี่ โอเค นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับมุมมองการทำงาน360องศานะครับโกเบ SK เนาะ ฝากไปด้วยครับก็ใกล้จะเลิกงานแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปสุดท้ายเนาะคลิป10นาทีสุดท้ายจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับคอยดูกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับ กับ104นะครับทีมงานน้องแท็กเตอร์เนาะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ